สุขุสุคน สวัสดีหลายๆ ตอนนี้เราอยู่ไต้หวันนะครับผมแล้วก็อันนี้คือ มีหยังแหน่เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง พี่สาเพิ่นเอามาให้ อันนี้ก็สิเป็นข้าว พี่สานะครับ ขอบพระคุณพี่สาด้วยนะครับเพิ่นเป็นเจ้าภาพอยู่ไต้หวันเพิ่นก็ได้ เฮ้อหอมเหรอได้บัดนี้
อืม
หอมล่ะ นี่เป็นหยังพี่น้อง มาฟังมาฟังมาเบิ่ง หอมล่ะ
ว้าว
หอมล่ะ เดี๋ยวสิเอิ้นทีมงานเข้ามาเอา ไปกินน้ำมันหลาย เป็นหยังน้อนี่เนาะ เพิ่นเอาหยังมาให้นี่บ่ก็ได้
เดี๋ยวลองดู
โอ้ยตำบักถั่วตัวนี้
เอาส้มตำ
โอ้อ้น ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
มี นี่แหละแนวคิดฮอด
นี่บักหุ่ง อ๋อน้ำมันก็สิมีต่างหากตัวนี้ อ๋อเพิ่นบ่ได้ส่งมาเพิ่นบ่ได้ตำมาเพิ่นให้มาเทสมเอา
ท่านได้คลุก ท่านได้ซัว
ก็ได้ซัว ตำบักหุ่งพี่น้อง ก็มันอิหยังนี่ โอ้นี่ก็สิเป็นไก่ทอดบ่จักดอกนี่
อ๋อนี่เป็นเมนูไก่ย่างส้มตำเนาะ
เออ โอ้ยขอบพระคุณมากๆเด้อครับนี่
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้
ต้มไก่
แม่นอยู่ติต้มยำกุ้งวะ
บ่แม่นเด้อ ต้มยำกุ้งละมั้ง อิหยังน้อนี่ โอ้ข้าวไข่ดาว
ข้าวไข่ดาว
เดี๋ยวสิ แกะสู่ฟัง เพิ่นว่าเจ้านี่แซ่บคักว่าซั่นอยู่ไต้หวัน
ไทเปไทเป
เป็น คนไทยมันมาเปิด อยู่ไต้หวัน ถ้วยจานบ่นี่เดี๋ยว มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิเอิ้นทีมงานโตเกียวมากินนำกันเด้อบัดนี้ โอ้เพิ่นซื้อจานมาให้เลยตัวนี้ ได้แค่ นี่ นี่ผมก็สิราด ด้วยน้ำ ที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมา เออได้กินตำบักหุ่งล่ะพี่น้องเอ้ย สมใจอยาก
ว้า
มาไกลปานใดก็ได้กินตำบักหุ่งคือเก่า
อื้อหือ
โอ้คือหอมแต่ว่า
เตะจมูกมาก
เอาเดี๋ยวผมสิเอิ้นนั่นทีมงานเข้ามาเอาไปกิน เดี๋ยวซิมก่อน
อืมกรอบกรอบ
อร่อย
กรอบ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 
มาแล้วมากินกันเด้อเดี๋ยวผมอยากกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องหลายแห้ง
อ่า
แต่สิมีน้ำอีก15แก้วมาอีก
อ่า
น้ำชานมไข่มุกที่นี่ขึ้นชื่อมาก เป็นชานมไข่มุกที่ต้นตำรับ
จะนมตัวไต้หวัน
ของโลก
อืม
ใบนี้เลยคือชานมไต้หวันเกิดจากไต้หวันนี่แหละชานมไข่มุก ขอบคุณพี่สามากๆนะครับผมเอาละครับผมกินข้าวก็ได้ขอบคุณอะไรครับ
ขอบคุณครับอู้
อร่อยมากครับทุกคน
เอามาอย่างเนาะ
มีหลายอย่างหลายแนวหลายสิ่งหลายอย่าง
ปืด
อันเอียงก่อนดิ
ว้าว อันนี้
ยำ
ยร่ำหมู ยร่ำหมู
มีหลายอย่าง ทั้งผัด
อันนี้ผัดกระเพรากุ้งนะครับ
กะเพรากุ้งผัดกะเพราปลาหมึกกุ้ง
เออ
แล้วก็ ตำบักหุ่ง
ส้มตำมะรุง
หลายอย่าง มีหลายอย่างมากร้านนี้นะครับผม
ไข่เจียวนะครับ
ขอบพระคุณพี่สามากๆนะครับผมแล้วก็ ขอบพระคุณร้าน ตียังก็
เถ้าแก่น้อย
โอ้ เท่าแก่น้อยนะครับวันตีหน่อยนะพี่น้องเด้อร้านเถ้าแก่น้อยนะครับอยู่ไต้หวัน search หาดูเลยนะครับ
อืม
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
กับข้าวอร่อยมากๆครับ
อร่อยมาก
หากินข้าวกันครับผม
管你是不是会难过，若如果那样的借口，那是不是有点弱？如果我说爱我没有如果，真的爱我就放手一搏。海上什么还怕什么？快牵起我的手，我的手，世界上最遥远的距离不是生死，而是我就站在那里，你却不知道我爱你。我常说，如果人类每个人都被自己忘记，那世界末日也来到，不需要等到地球毁灭掉的那天。如果我说爱我没有如果，错不错，管你是不是会难过。若如果那样的借口，那是不是有点弱？如果我说爱我没有如果，真的爱我就放手一搏。海上什么还怕什么？